บางคนก็ไม่ทานอาหารกลางวันทานขนมทานน้ำบ้างนิดๆหน่อยๆก็อยู่ได้ ส่วนมากวัยรุ่นก็จะเป็นแบบนั้นเพื่อน ทีนี้ก็เลยคนเยอะนิดหนึ่งแต่รถมอเตอร์ไซค์เต็มเลย ตามท้องถนนมองไปก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถขนของกัน ขนของเนาะ สวัสดีทั้ง 20 ท่านเนาะ ที่ยังอยู่ด้วยกันตอนนี้ที่อำเภอจอมพระเริ่มเพื่อน อำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์เนาะ รถขนของถนนเส้นนี้ก็จะมีรถขนของ เยอะมากเพราะว่าเส้นนี้จะไปชายแดนโดยตรงเลยเนาะจากจอมพระไปก็100 กว่ากิโลเพื่อน ไกลพอสมควรเนาะไกลมาก ไกลจริงๆตรงนี้จากตรงนี้ไป ถึงชายแดนก็ไกลเนาะ100 กว่าประมาณ100 ประมาณ140นี่แหละประมาณนี้แหละหรือ150นี่แหละ ไม่ค่อยแน่ใจเนาะ100 กว่าเพื่อนประมาณ100 กว่ากิโลนี่แหละ เพราะว่าปลอดภัยอยู่ตรงนี้อยู่ไกลเนาะ คุณยัง ไปเอาน้ำมา ครับ ตรงนั้นคืออะไร คนเยอะเนาะวันนี้ คนเยอะมากเลยฝั่งนู้นก็มี เยอะอะ อาจจะหมุนเร็วเนาะ ก็พยายามไม่ให้ <laughs> รู้ว่าอยู่ตรงไหนเนาะ เราก็เลยหมุนกล้องเร็วนิดนึง ขอบคุณทั้ง19ท่านเนาะที่ยังอยู่เนาะ เพื่อนๆเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ ให้คนละ1ไลค์เนาะ ก็เป็นกำลังใจให้ช่องวิถีคนสุรินทร์เนาะ แสงพันธ์ทักทาย ครับสวัสดีครับทักทายครับ ขอบคุณมากครับ เพื่อนอย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยเด้อ โอ้ยมองไปข้างหน้า ก็จะมีร้านขายอาหารตามสั่งขายลาบขายก้อยตรงนู้น